สวัสดีเช้าวันศุกร์วันที่ 20 นะคะพี่น้อง วันสุดสัปดาห์เนาะ ทำงานกันวันสุดท้าย บางท่านก็ อาจจะได้หยุดกันยาว หรือบางท่านก็อาจจะได้เริ่มวันที่ 25 เป็นวันหยุดเนาะ ก็ ไม่ว่าจะหยุดวันไหนก็ดีใจกับพี่น้องนะคะ ที่สิ้นปี ได้ รวบรวมคำนวณว่าการใช้จ่ายการรายรับอะไรต่ออะไรได้มาเท่าไหร่ บางท่านก็อาจจะเป็นที่ สะเทือนใจ บางท่านก็อาจจะเป็นที่ คำนวณแล้วมีความสุขอยู่กับครอบครัวเนาะ ที่ผลการที่ได้ทำได้กำไรขาดทุน ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนาะคนเราเนาะ เศรษฐกิจอย่างนี้เอาตัวให้รอดผ่านมาได้เป็นปีหนึ่งนี่ก็ เรียกว่าดีมากทำได้ดีมากเนาะกับ หน้าที่การงานไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นเนาะผ่านมาด้วยดี ไม่เจ็บป่วยไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไรที่เสียหายร้ายแรงก็ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี หรือถ้าท่านใดที่เจ็บช้ำสิ้นปีที่ผ่านมาก็ขอให้ผ่านไปนะผ่านไปด้วยดีเนาะปีนี้นะคะ ปีใหม่มาขอให้เป็นปีที่ดีกับพี่น้องนะคะ แล้วก็ท่านใด อยากจะ ซื้อของอยากจะมีของฝากของขวัญกลับไปบ้านวันสิ้นปีก็ถ้าหากนึกถึงอาจารย์อยากได้วิตามินซีไปฝากคนแก่คนเฒ่าหรือว่าน้ำหอมไปฝากเพื่อนมิตรหรือว่าอยากจะได้เครื่องครัวเป็นกะปิเป็นกาแฟเป็นอะไรก็ทักกันเข้ามาได้เบอร์ที่วางไว้นี่นะคะ หรือพี่น้องอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคิดว่างวดนี้อาจจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนถ้าเชื่อถือกันก็เข้ามา VIP นะคะโทรถามได้นะ 0624513242 0945985978 หรือโทรมาไม่ได้ให้อาจารย์โทรไปหากลัวอะไรก็แล้วแต่เนาะ ถ้าสองเบอร์นี้มันไม่ใช่เป็นมิจฉาชีพนะคะเป็นเบอร์ของอาจารย์เองนะโทรเข้ามาได้นะคะหรือว่าจะคอมเมนต์ไว้ก็ได้ใน YouTube นะคะเพราะของอาจารย์เนี่ยให้คอมเมนต์กันได้จะพูดจะติเตือนหรืออะไรก็ได้หมดเพราะว่าที่อื่นเขาจะไม่มีให้พูดเพราะว่ามันจะมีเข้าไปทำผิดทำพลาดกันไว้แล้วเข้าไปด่าเข้าไปคอมเมนต์ไม่ดีเนี่ยเขาก็ไม่อยากจะให้คนไปรับรู้ของเขาแต่ส่วนของอาจารย์ผิดก็ว่าได้นะถ้าผิดเนาะ จะไม่มีการตอบโต้แต่ถ้าไม่ผิดก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ทุกเรื่องทุกขั้นตอนนะคะ ก็งวดนี้ก็พี่น้องก็ได้คอมเมนต์ไว้ว่าอาจารย์ขอหลักร้อยด้วยอย่างที่เห็นเนี่ยพี่น้องเห็นใช่ไหมคะเนี่ยอาจารย์วางไว้ให้เลย แคปได้เลยนะคะหลักร้อยมี4มี8มี5วันนี้ก็จัดมาให้นะคะ สำหรับพี่น้องอยากจะสั่งของก็รีบนะคะเพราะว่า พอปีใหม่ไปปุ๊บเนี่ยมันจะติดขัดของจะล่าช้า พี่น้องอยากได้อะไรก็โทรสั่งได้เลยนะคะสำหรับ ปีนี้นะคะ ก่อนสิ้นปีอยากได้กาแฟลดความอ้วน กาแฟที่ ดีต่อสุขภาพ ไม่ใช่ลดแล้วทำให้เราทรุดโทรมไม่ใช่ มันลดด้วยละลายไขมันด้วยผลไม้ 31 ชนิด อันนี้ เมื่อเช้าก็เรียบร้อยไปแล้ว อาจารย์เรียบร้อยไปแล้ว กาแฟเนี่ย ดีมากๆพี่น้อง 31 ชนิด เป็นยาระบายด้วยสำหรับใครที่ท้องผูกนะ มันไม่ถึงขั้นถ่ายแบบ ไม่ลืมหูลืมตา มันเป็นยาระบายสำหรับท้องผูกระบายดีมาก เพราะว่าทำจาก ลูกพรุน ลูกพรุนนี่สำหรับเป็นยาระบายอยู่แล้ว ลูกพรุนเขาอาจจะอบสดอย่างสดอย่างสุกหรืออะไรอาจารย์ก็ไม่รู้แต่ว่าเป็นลูกพรุนอะไรอย่างหนึ่งแล้วก็มะขามป้อมไทย แล้วก็เป็นอะไรต่ออะไรที่มันรสเปรี้ยว 4-5 ชนิดนะ ทำให้แล้วก็มันได้วิตามินซีด้วยนะรสเปรี้ยวเนี่ยแล้วก็ได้เป็นยาระบายด้วย แล้วก็เป็นอะโวคาโดนี่ผลอะโวคาโดนี่โห วิตามินมหาศาลแล้วมันเป็นแทนคอฟฟี่เมดด้วยนะอันนี้เป็นแทนคอฟฟี่เมดได้ แล้วก็อย่างอื่นบำรุงร่างกายหลายๆอย่างโปรตีนมากมายกาแฟผลไม้นะ สำหรับคนที่ ชอบทานกาแฟแต่ไม่ชอบทานผลไม้ไม่ชอบทานอะไรที่มัน กรุบกริบ กาแฟก็ทานตอนเช้าท้องว่างเนาะหลังจากตื่นมาแล้วทานน้ำก็ทานกาแฟได้เลย แล้วก็อาจจะตามด้วยอาหารเบาๆนิดๆหน่อยๆก็ได้เนาะ ตามนั้นนะพอทานกาแฟจิบกาแฟไปก็ตามอาหารไปได้เลยนะแต่ว่าไม่ใช่ว่าพอมีกาแฟปุ๊บทานหมูทานไก่ทานสามชั้นอย่างนั้นไม่ได้แป้ง อยากจะลดเร็วงดแป้งงดน้ำตาลนะคะ ตามนั้นแค่นั้นเองลดอาหารของลดมันเนาะแล้วจะลดเร็วได้มากแล้วปีใหม่ก็จะได้ใส่ชุดสวยๆเนาะไม่กลมหน้าท้องไม่ ล้ำหน้าหน้าอกสวยอยู่แล้วนะพุงมาดันมาล้ำหน้ากว่าหน้าอกอีกนี่ก็อันนี้ก็ใช้ไม่ได้แย่เนาะ แล้วก็วิตามินซีนะ อาจารย์ทานอยู่ เนี่ยแม้จะหน้าหนาวมันก็ยังไม่เหี่ยวไม่ย่นนะพี่น้องเนี่ยอายุ67นะปีเนี่ยเข้าตามพศอ่ะปีนี้ถ้า68มาก็68แหละ เพราะฉะนั้นพี่น้องก็ไอ้นี่ได้ก็อย่าไปมองว่าเขียวๆนี่คืออะไรเส้นนะคนเรามันมีเส้นอายุมากมันก็จะมีเส้นเนาะเส้นเอ็นอ่ะไม่ว่ากันเนาะมองก็อาจจะดูเงามืดอาจดูดำแต่ว่าที่จริงอาจารย์ก็จะเป็นคนผิวสองสีนะผิวออกสีเขาเรียกสีเหลืองขาวอมเหลืองเหลือง ออกไม่ขาวอ่ะไม่ขาวจั๊วเป็นคนไทยๆผิวไทยๆแต่เมื่อก่อนพี่น้องเมื่อ10 8 9 ปี 10 ปีอะไรก็แล้วแต่ตอนนั้นอาจารย์อ่ะมองดูดำเพราะว่าพวกนี้ไม่ได้ทานพวกเนี้ย บางทีเราไม่ค่อยรู้พอมาอยู่กับหมอเยอะๆเนี่ยอาจารย์ก็ทานหมอแนะนำว่าอาจารย์อายุมากขึ้นนะไม่ได้ว่าสว ต้องทานวิตามินซีวิตามินดีนะวิตามินดีนี่มันเป็นแคลเซียมเหลวพี่น้อง แคลเซียมเหลวเนี่ยเราทานแล้วมันจะดีต่อร่างกายกระดูกคนเราสภาวะกระดูกพรุนแล้วผ่านการมีลูกลูกก็เอาแคลเซียมไปเป็นร้อยอะ <coughs> 100%นะให้ลูกอะ แล้วยิ่งหลายคนก็ยิ่งมีผลเนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ทานวิตามินดีวิตามินดีได้ทั้งแคลเซียมเหลวได้ทั้งวิตามินดีรวมเลยเป็นเขาทำเป็นเหลวเลยข้างในคือพอเปลือกไอ้ซองมันผลไม้อะไรที่เขาเคลือบเนี่ยมันหลุดมันละลายปุ๊บเข้าเลยวิตามินดีเข้าไปอยู่ในร่างกายเราไปเสริมสร้างทันทีเนาะเต็มร้อยวิตามินซีก็เต็มร้อยพี่น้อง ไม่มีแป้งไม่ต้องไปยุ่งยากกับไตนะ แล้วก็นำเสนอนะกะปิหวานเนี่ยมันมีกุ้งเคยตัวน้อยๆอยู่ในเนี้ยเป็นแคลเซียมทั้งนั้นเลยพี่น้องจิ้มพวกผลไม้ของเปรี้ยวดีมากนะทำกับข้าวที่มีรสหวานได้ด้วย แล้วก็อย่างไม่เค็มเอ้ยอย่างไม่หวานเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่าง พี่น้องชอบแบบไหนก็ทักทายกันเข้ามาเนาะแล้วก็งวดนี้ <coughs> ก็ งวดที่แล้วมันออกหลักหน่วยนะพี่น้องเนาะแต่ว่าไอ้สามตัวหน้าสามตัวท้ายเข้าเยอะมากเลยรอบเนี้ยได้กันเยอะได้กันเป็นปึกเป็นแผ่น แล้วก็อันนี้ก็ตามนี้พี่น้องแคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตามที่พี่น้องคอยขออะไรอาจารย์ก็จัดให้ตามนั้นนะ จัดให้หมด อันนี้ที่แล้วเนาะถ้าใครเข้ามาทีหลังก็อาจจะไม่เห็นอันนี้ก็ออก3ออก6 3ออก2 1แต่มันกลับ แต่บางครั้งมันก็จะตรงเป๊ะๆนะพี่น้องเนี่ยนะ4 3กลับให้เสร็จ6 1เห็นไหมคะตรงเป๊ะๆอ่ะตามนี้แล้วกันเนาะ แคปไปไว้ได้นะไปไว้ได้รอบนี้งวดนี้งวดต่องวดนะไม่มีทำให้ ใช้ไปงวดอื่นไม่ได้งวดต่องวดเลยชนกันเลยนะคะเนาะก็แคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ก็งวดเมื่อวานถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อันนี้เลย สรุปเลขเด่นล่างนะแคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็อันนี้เป็นบน <coughs> บน ไม่มีผิดหรอกพี่น้องเข้าตลอดกี่ปีกี่ชาติก็เข้าอยู่อย่างนี้สูตรพวกนี้เข้าอย่างนี้ผิดก็ผิดเป็นบางสูตรที่เข้านานแล้วก็อาจจะผิดงวดหนึ่งสองงวดทั้งหมดก็อาจจะผิดสูตรสองสูตรเท่านั้นนอกนั้นเข้าหมดไม่ว่าไม่รู้ว่าเข้าหลักไหนเท่านั้นเองแต่ทำมาเนี่ยส่วนมากจะมีเลขอยู่ในนี้ทั้งนั้นที่เข้านะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เบื่อทำเนี่ยมันยังวิ่งเนี่ยอาจารย์ก็จะทำไปให้งวดที่แล้วเข้า8เห็นไหมคะ ก็ถ้าเบื่อทำอยากจะเข้ามาให้อาจารย์คำนวณเลข5ตัวให้ก็เข้ามา VIP เลข 5 ตัว VIP ก็จะ ดอกจันสีแดงแบบนี้จัดหนักจัดเต็ม ดอกจันสีน้ำเงินจัดตามกำลังทรัพย์ ก็มี 3 ตัวให้ด้วย 2 ตัวบนล่าง บนล่าง5บน 5 ตัวล่าง 5 ตัว เลขอ่ะมันไม่ออกซ้ำกันหรอกข้างล่างข้างบนไม่เคยเห็นออกซ้ำนานถึงจะมีออกซ้ำสักครั้งหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้แนะนำว่าบนต้องเล่นล่างด้วยนะล่างต้องเล่นบนด้วยนะคือบนก็บนล่างก็ล่างเนาะแต่ท่านมันก็มีเข้าบนเข้าล่างเหมือนกันนะท่านใดที่แบบว่า อยากจะแบบ ตัดปัญหาเลย เล่นข้างบนข้างล่างเลย10ตัว บนล่างไปเลยแต่ล่างส่วนมากจะไม่ค่อย ต้องกลับนะออกกันเป๊ะๆนะเลขอ่ะ อาจารย์จะให้เป๊ะๆเลยเพราะว่าเลขดับเอ้ยเลขหลักสิบเนี่ย เราจะให้เลยถ้าเข้า VIP เนี่ยเราจะบอกเราจะเขียนให้เลยหลักสิบของล่างนะเดี๋ยวงวดนี้ก็จะเขียนให้พี่น้องไม่ต้องทวงเข้ามานะ พอเห็นอาจารย์พูดอะไรเนี่ย VIP เนี่ย พอฟังดูปุ๊บทนไม่ได้ไม่ต้องโทรเดี๋ยวจัดให้นะ VIP อ่ะเขาจะ ก็บางท่านก็จะเงียบรอไม่อะไรทั้งนั้นให้มาก็เล่นเลยไม่พูดไม่จาคือ ดีต่อกฎเนาะระบบเราจะบอกว่าถ้าใครเรื่องมากบล็อกนะอย่าเพราะว่าให้เข้าไปรับอย่างเดียว รับเลข2งวดมีอะไรจะเข้าไปบอกจะเข้าไปเตือนตามนั้นรับทรัพย์อย่างเดียวก็พอนะคะใครอยากได้ใครอยากเข้าเป็นสมาชิกก็เข้ามา อย่าช้านะเกิดว่าวันใดอาจารย์ไม่ได้รับพี่น้องก็จะเข้าไม่ได้ อยากถ้าจะรีบเข้างวดนี้ต้องรีบเลยอย่าช้าอย่ารีรอเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ อาจจะได้ซื้อก่อน เราเล่นก่อนบางทีเขาปิดรับเร็วเพราะว่ามันปีใหม่อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้น มี ทำก่อนมีสิทธิ์ก่อนได้ก่อนเนาะอยากจะทำอะไรก็ทักเข้ามานะคะอยากเข้า VIP เข้ามาแล้วก็อยากได้สูตรโต๊ดงวดที่แล้วเนี่ยรวยมากเพราะว่า8เข้าหลักร้อยเขาได้โต๊ดกันเยอะมาก ร้อยได้หมื่นหมื่นได้แสนแสนได้ล้านเพราะว่าสูตรโต๊ดเนี่ยเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกแล้วขอให้รู้ว่าเลขอะไรหลักร้อยเท่านั้นเอง ไม่ใช่หลักร้อยหลักไหนก็ได้ขอให้รู้ว่า3ตัวรางวัลที่1คือเลขอะไรพี่น้องได้เงินแน่ๆไม่มีเพี้ยนไม่มีอะไร ต่อให้ออกตองก็ยังได้เงินนะคะตามนั้นเนาะใครอยากได้อะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะพรุ่งนี้อย่าลืมพี่น้องวันนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้พรุ่งนี้อาจารย์จะเข้ามาให้เลขก็รอลุ้นแล้วกันว่าเป็นเลขอะไร <laughs> นะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยทั้งไปและกลับทำอะไรก็หยิบจับเป็นเงินเป็นทองขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ